อืม เฮ้ยทองมันยังนั่นน่ะเฮ้ยข้างหลัง <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องไส้หล่าอีกแล้วเนาะพี่น้อง อ่ามาพบมาพ้อกับน้องไส้หล่าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กับอ่าเป็นมือมาเคิงเฮือน หาเฮือนน้องยืนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ทางทีมงานก็มาเอาเต็มเลยเนาะ โอ้ หลายคนพอกำลังอ่า ที่ขุด อ่าเคิงเฮือนแป๊บเดียวมาชิแล้วไว้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หลายคนเนาะ หกคนเจ็ดคนแล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะเข้าสิบคนแล้วเนาะนี่ หลายคนแล้ว โอ้ ทีมงานเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปทักทายสบายดีอ่าทางทีมงานของน้องหลาก่อนเนาะอ่าทีมงานของพอ บาซาง โอ้ กำลังอ่าขีด จับระดับอยู่เนาะสบายดีพอ
โดยสบายดี
โอ้ยอ่าเหตุขั้นตอนจับระดับเนาะพอตอนนี้
โดยถ่ายระดับน้ำ
ถ่ายระดับน้ำ
เห็นเห็นจะเอาน่ะเอาแสงเลเซอร์จับมันเป็นกลางเวน
อืม
จับได้
โอ้ <laughs> ว่าเจ้าเซ็งเลยเสือจับมันเป็นกลางเว้นบ่
มันบ่แพ้แสงแดดล่ะแสงเลเซอร์เอา
บ่ใช่แสงแดดแล้วเนาะ <laughs> ต้องใส่สายน้ำ จับเอา
แสงเลเซอร์เอาบ่แพ้แสงแดดคือปูโกโลมันใส่ได้อยู่มันมุงแล้ว
อืม จับคือจับระดับแล้วตอกแป้นมันเนี่ยเนาะตอกแป้นตีขอบเลย มาเครื่องเฮือนเนาะพี่น้อง จักไปใช้เจ้าของเฮือนเพิ่น ไปทางใดแล้วบางนึงเห็นอยู่ ประมาณจักจักต้นพอตอนนี้
สิบห้าต้น
อ๋อโตตีขอบในฮอดบ่สิบห้าต้นนี่
เดี๋ยวเอาสิบห้าต้นบาทเดียวเลย
อ๋อบาทเดียวเลยบ่ อืม โอ้เฮือนสิบห้าต้นคือว่ากว้างเติบแล้วเนาะเฮือน ใหญ่เติบพี่น้องเลย ซ้ำซ้ำบ่เฮือนใหญ่ๆพอ รุด
พอมันเป็นห้าคูณสิบ
อ๋อตัวนี้เป็นหาคูณสิบบ่
เลยเลย
อืมเสาแต่สิบห้าต้นอยู่แต่หาคูณสิบเนาะ
เลยเลย
คิด <laughs> สบายดีน้องเสือทอง
โดยสบายดี
มาเบิ่งทางไอ้ใหญ่ให้เนาะพี่น้อง เพิ่นขีดบ่ เอาแบบสอรุ่นใดนี่ ขีดทานโอ้เฮ็ดสามเหลี่ยมคักแต่ดอนี่ <laughs> เฮ็ดลูกศรเนาะ <laughs> ไปนี่ไปนี่บ่ สบายดีไอ้ใหญ่
สบายดี
อ๋อ คิด ฮอดว่าขีดวันนี้ <laughs> เอาเลยขีดเลย อ้าวย้ายมาย้ายมาต้องขีดอ่าเบิด ต้นเนาะ อืมเฮือนหา ถือว่า พอดีงามเนาะพี่น้องเฮือน ที่มอเจาะเลยแคมทาง
ตามมึงไม่เจ้า
ขีด โอ้ตัวนี้คือซีเมนต์ขุดลึกเติบได้ตัวนี้เนาะ มาพี่
ตื่นเนาะ
โอ้น้องเดือทอง ก๊อกมันไปไม่แปลลงกับมันขึ้นได้แล้วนะ <laughs> ลืม โอ้
เพื่อนเราดาวอายุเด็กได้กว่า
ทางไอพรนะก็มานะพี่น้องสบายดีไอพร
โอ้ยสบายดี
สั่งมาหลายคนนะพี่น้องคือชีแล้วไว้อยู่แป๊บเดียวขุดนี่
มาทางไหนเนี่ย
ดินฝนตกอ่อนๆอยู่ กำลังลงมือเห็ดอยู่เนาะ ได้แล้วได้แล้วว่าก๊อกอ่ะ
ได้แล้ว
ก๊อกยังไหลขึ้นเนาะ <laughs> ลืมเอาเสือกคล้องไว้เด้
มันขึ้นกับมันบ่ได้ขึ้นสูงนะ
มันขึ้นสูงบ่
ขึ้นชั้นนั่นแล้วก็ขึ้นเลย เฮ็ดตีต่อเขาอีก
โอ้บรรยากาศดีหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ หาแบบครึ้มๆฝน
ที่อยู่เทิงก็บ่
จักสายๆมันสิแดด
เอาตัวขีดใหม่นะ
ปีใหม่เด้อจ้า
ตอก เรียบร้อย
เรื่องกับพี่
มาคราวนี้บ้าน
นี่ได้ป่ะ เอาไร
นี่
ก็เคยลอง ก็ขอก่อนดวงน้ำมันนำก็ดีนะ
กำลังตอกขอบแป้นเนาะ เดี๋ยวมาถามทางพ่อกันว่าเมื่อใดเนาะเพิ่นสิเคิงเฮือน อ่าเมื่อใดพ่ออันย่อเสา
อืม
มื้ออื่นบ่ อ๋อมื้อนี้คือเคิงให้มันแล้ว
ได้พี่
อ่ามื้ออื่นคืออ่ามาออกกำลังย่อเสาเนาะมื้ออื่นโอ้ คักแล้วซะ <laughs> โอ้ทุก หลายคนมันนี่คือสิไหวอยู่ ซอยกันเฮ็ดเนาะ
ตอกให้น้องแน่การมุนาตอกให้น้องแน่
โอ้
ง่ายง่ายง่ายมาก็ได้ที่เพียงมันบ่เข้าเพียงเลยง่ายง่ายตรงไหน ตอนนี้ตัวนั้นเขามาตกใหม่ตำลังเนี่ย เออมันเข้าเพียง
ต้องแล้ว ก้อนโต เอาเอามือหมดออก
ยังไม่ได้ไหวนะ
โอ้ทีมงานสายเหลืองฮะเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่บล็อกไปใส่นอนะคือสิก่อไว้แท้นี่ <laughs> ไอ้ใหญ่กับน้องตือทอง น้องเสือสีเหลืองคือกัน โอ้เป็นวงคักเลยบัดเนาะ งามงามงาม โอ้สิก่อเลยบ่หรือว่าไดนี่
เอาเอาไปจับสากเอาไปห้องสาก
อ๋อก่อนบล็อกไปห้องสากบ่
แม่น
อืม ถ้าเฮาบ่จับนี่ ได้บ่หรือบ่ได้
บ่ได้แล้ว
บ่ได้
บ่ฮู้ความสูงความต่ำ
อ๋อ ต้องใส่สากข้างแน่เนาะ
ต้องใส่สาก
อืม
สากกระเบื้อง
เฮ้ยทองมันยังนั่นน่ะเฮ้ยข้างหลัง <laughs> เล่นแล้ว ขี้เกียจ
กระโปรงหน่อย
จัดเลยท้อง ดีเดียวเดียวคนว่าบ่ย่าน เดี๋ยวท้องว่าบ่ย่านนอนดีเดียวเดียวแล้วนี่ ขี้เกียจโดดมาที่ไสน่ะ
แนมยังเนาะ
คุณลุงคุณลุง
แต่เราเอาละรับคุ้มไปให้แล้ว
กำลังจะจับสาก
คือ
อันตะคืนไม่ตู้แล้วแล้วบ่พอทั้งหมด
ยัง
ยังบ่ อ๋อยังอ่าขั้นตอนตัวใดเนี่ยพอ
ยังนั่น อัดทวนทางใต้กับ บานประตู
อ๋ออัดทวนทางใต้ครับบานประตู เฮ็ดเฮ็ดใบอันประตูอันสังกะสีนี่บ่
โดย
อืม เอาแดดเริ่มมาแล้วได้บัดนี้เนาะ <laughs> มื้อเช้านี้ก็ว่าบดๆอยู่ <laughs> เริ่มฮ้อนได้บัดนี้
แม่นช่วยอะไรให้แดด
และไผอาสิดำเนินเหตุทั้งทั้งพอแบ่งทีมงานไปบ่
โดย
เอาโทรศัพท์โทรมาบัดนี้
เดี๋ยวให้เราตั้งสากตัวนี้ไว้ก่อน
อืม ทำเอานั่น
ได้บ่ <laughs> นั่ง
นี่
ตอกส่วนคักเนาะ
แกะแป้นออกแล้ว
ยังบ่ได้
อืมแกะแป้นออกตอกสิว่าไม่แป้น
<laughs> ยังบ่ได้บ่
มีแต่แต่แนวนั่นแหละ
<laughs>
ยับเปียกไปมันบวิดมันสิเป็นเฮือน เหย็นไปทางกลางแบบนี่
อืม
มีแต่ยับแป้นออกแล้ว
ยับแป้นออกอีก
นี่ต้อยแป้นชนแป้นอยู่ข้างๆกันตอกสิว่าแป้นไปเลยเออตอกสิว่าแป้น แกะตัวนี้ออกไปเลย
คือยังบ่ได้เนาะพ่อ
แกะออกคือกัน
เนาะ
อืมกระตอนี่เพิ่นกลแล้วบ่พ่อ ตัวนี้ คือแต่เก่าเขาบ่มาเห็นกระตออยู่วังใด
พูดไม่ได้หัว
ทางพุ่นบ่
ไปหมดแล้ว
อืมไปเบิดแหละโอ้โห ออกออกนอกหัวแล้วเนาะ เพิ่นเอายังกลบ่
จริง
อ๋อคนนี่ขุดคนเองว่าคุณหรือว่ารถ
คนนะ
คนเองเนาะ <laughs> โอ้บ่ย่างเนาะกระตอบักใหญ่
มาก่อน
น้องหลาก็แปลกๆอยู่มาตอนนั้นก็บ่เห็นกระตอมามื้อนี้บ่บ่เห็น <laughs> ว่าสิทักถามอยู่ โอ้ทางคุณกับเบิดเนาะกระตอเพิ่นเอาออกเบิดแล้วนี่ เพื่อจะจับสากได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ อ่า ใช้เวลา โดนเติบ เพราะแบบมันอันขอบมันยังบ่ได้ โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้โหแม่น้องยืนเห็นอย่างมาแล้วนะ ทะลี่ทะลี่มาแล้วทางนั้นเนาะ คือจะเป็นมาแต่ เพื่อนเพิ่นแหละเนาะพี่น้องกระตูกเพิ่นอยู่ทางใต้ทางพุ่นแหละกระตูกเพิ่นแคมทาง โอ้สบายดีแม่ โอ้โต
ตอนน้องยืนยังซื้ออันนั้นมาให้กินอยู่
<laughs> อ๋อซื้อหยัง
ซื้อเฮมร้อย
โอ้ซิมร้อยมาให้ช้างบ่
โดย
โอ้ขอบใจหลายๆเนาะ พ่อว่านั่นนะพ่อน้องยืนบ่นะ
พอน้องยืน
อ๋อ <laughs>
เฮ้ยสบายดีเพิ่นนั่นแหละเฮ้ย
เอามาพี่ก็ได้เอ็มร้อยอ่ะ <laughs> เมื่อมาย้ายให้สร้างมันอยู่พี่ อ๋อหากินครั้งแรกพี่น้องเลย อ๋อนี่ก็พอน้องยืนเนาะ แล้วน้องยืนเพิ่นไปทางใด
อยู่เพิ่งเฮียน
ไปโรงเรียนบ่
เรียนน้องยืนน่ะ
อ๋อไปโรงเรียน
โดย
โอ้ยสบายดีพอ
สบาย
<laughs> โอ้
แต่มันแดดเนาะอยู่ไป
แดดแห้งโอ้ขอบใจหลายๆ
โดย
เพิ่นน่ะซื้อเอ็มร้อยมาอ่าเลี้ยงสางเนาะพี่น้อง ว่าสางอีกสองคนก็ดำเนินไปเฮ็ดทางพุ่นแล้ว ขึ้นไป หาเฮ็ดเทือนไม่ตู้
ตกคนไฟแรงตายอยู่แล้วเนาะ
เอาแต่ทอง <laughs> เอาพวกลูกกวดก็พอแหละ
หอยในต้นไม้เป็นที่เนี่ย
มือนี่คือย่อบ่พอ อ๋อมีแต่บอกเพิ่นนี่แหละหาคนเตรียมไว้รถ
สร้าง
หาบอกอันญาติพี่น้องอะไรคนบ้านไกลเคียงอะไร หามาย่อเสาซอยมืออื่น โอ้แต่สามก็ยันมาไหวอยู่ <laughs> เสาหนักเสาใหญ่ เสาหน้าเท่าไหร่พอ
หนักสิบห้า
หน้าสิบห้าบ่
หนักแล้ว
อืม
สิบหาต้น นี่การสองคน
สิบห้าต้นเนาะโอ้ เอาสิบห้าต้นพี่น้องเลยบ่ง่าย
เมื่อขวบมีอะไรที่ไม่ขวบ
คือสิขึ้นเบิดกะ
ไม่ขวบ
กระบะกวาดปูนบ่ ยัง เอายังกวาดก็ได้ดอก ตอนนั้น
เพื่อนเป็นนี่
กำลังนิ่งเสือก
ไม่ขวบแต่ว่ามัน ตอนเด็กจะของเพื่อนเรามาบ้า ไปเที่ยวมันนี่มันจะไปอยู่บ้านไหน
ปบพ่อน้องยืนครั้งแรกพี่น้องเลย
พวกจะมานำ
ต้องไปจะมุ
เอาลักตอกตามมุมมันเลยถือท้องตามมุมมา
เละเละ เพื่อนนะ
ที่เพิ่นน่ะเสือกมันไขว้กันนั่นแหละเสือกมันไขว้กันอะไรคือตอกมันนั่นถือท้อง อ้ายเพิ่นนิ่งเสือกอยู่
เพื่อน ตลาดไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวอันนี้เริ่มคุดแล้วพี่น้อง อยู่อยู่เป็นแถวเลยแหละแถวไว้แถวมันเนาะ น้องลาบุมีแถวคุดบริคุดได้เลยนี่นะ <laughs> เรียนแถวเลยพี่น้องไงโอ้ โอ้มีเนาะยังแถวอยู่ท้ายพูดทุน อ๋อแถวของน้องลาแบ่งกันนี่สี่แถว ผู้ละแถวผู้ละสามขุม เซ็ต
ง่ายทุกคน
ฮะ
ง่ายทุกคน
โอ้จะเอาผู้ดีกับคุณเขาน่ะเขียนบ่ได้ ถ้าเฮ็ดอันแบบไปซื้อๆไม้แบบไว้กว้างบอก
อ๋อไม้แบบไว้บ่
แม่น
โอ้เจ้าก็สลัดเนาะเอาเป็นแถวทั้งนั้นคือว่าเอาเป็นแถวทั้งนี้วะมีสามสาม <laughs> สามแถวเลยเนี่ยน้องลาบริคุด
ไม้ไม้ให้น้องถือท้องซื้อๆข้างนั้น
ไม้ไม้ให้น้องตีทองก็อ๋อโอ้น้องตีทองเอาข้างนี่บ่โอ้ตีทอง
เพิ่นมาตั้งตื้นเพิ่นว่า
เพิ่นมักทางตื้นนี่เนาะ
ทางทางดินแก
<laughs> ดินแข็งว่าทางตื้นนะ
ดินแข็งก็อยู่หม่องตื้นเนาะมันจะบ่ได้ขุดหลาย
เพิ่นสิไม้คุมไว้แล้วก็กุด อ่าเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมลงเลย จะงาม อ่ะใกล้ละใกล้ละบาดนี้ ทางทีมงานอีกสองคน อ่าเพิ่นไปใส่ ผ้าแป้นอยู่เฮือนอ่า เมตู้เนาะพี่น้องกับจักน้องเนี่ยก็ อีกคนหนึ่งอ่ะน้องหลาลืมชื่อเพิ่นละ ก็ก็ได้ยินแต่เพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้อง แต่ลืม
พอพอเมื่อเมื่อน้ำเหนื่อยเนาะ ที่ว่าได้ได้เงินมา
ใครอยู่ดินอ่อนๆอยู่เนาะแป๊บเดียวแล้วอยู่ดินอ่อนพี่น้องเพราะว่าฝนมันตก
เอาเมียใหม่ก่อนอยู่
อ่ามันตกดินอ่อน
โอ้ยเอาเลยได้
โอ้เจ้าของเขื่อนมันก็สิช่วยกัน
ลูกผู้ชายคนแม่เมียเมื่อเลยก็ลูก แม่ไปแล้ว เนาะต้นลูกไปได้ต้นแม่แล้วเนาะ
ได้ตัวทองได้บ่
แก
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
ยังบ่ทันขุดยังบ่ทันได้
มันตอนแรกว่าเดียวแล้วแหละ <laughs> โอ้ตีทองดินอ่อนคักเลยนี่ทางน้องตีทองเอานี่ กับเดียว
เอาแล้วก็ปลดเปียกออกแล้วก่อนนะ
มันจะตับเสียบขาด
ฟังเสานี่ประมาณสักเส้นพอ
ไถ
แต่ทับแล้ว
ความลึก ยังโมโหวะ
มันตัวนี้เนี่ย เอาเลย
เชาะเลยตีทอง
อืมมาสิเจแล้ว
บอกเก็บง่ายเลยบอกเนาะ
พูดแตกไว้ บอกเขาใส่ปูนหลายดีไซน์หลาย
โอ้เฮือนเฮาแล้วปุ๊บโยนจะโยนปืน
มันคนใส่ปูนหลายเดี๋ยวบ่แตกใส่ทรายแตกบอกบล็อกบล็อกอันนี้บล็อกอันดงเงี้ยวดิ
ลี มันเก่าลี
ใส่ทรายได้คนทรายหลาย
ว่าใช่เมียได้ส่ง
เอาตีทองขุด
บุญก็มาหล่อซะเนาะช่วงนั้นเนาะ
ว่านี่กัน โอ้เมียมีเมียอยู่ก่อนปูไหนอ่ะ
จึงได้ฮอนแดดบ่
เมียแล้วก็ดูให้
แน่ เดี๋ยวว่าไง
<laughs> ใส่หมวกใส่หมวก
ว่านี่ก็เมียทำก่อน
ดินอ่อนบ่
กันเบิดเลย
<laughs> ดินอ่อนอะไร เออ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 น้องตัวทองไหวป่ะตัวทอง
บ่อันนี้ก็
อันนั้นอ่อนคือกันบ่
มันคือการ
อืมลงลงมือลงมือขุดแล้ว อ่ะซะเดี๋ยวอ่าน้องหลากะ ขอตัวหาให้เรียกน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเลย กาสิถ่ายคลิปสิขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเลยเนาะ อ่าไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพอให้พี่น้องเลยเนาะสบายดี